สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับกลับมากันเหมือนเดิมวันนี้เราอยู่กับภาพยนตร์งูยักษ์กับไผ่ทลอนเลยอสูรฉกทะลวงโลกสำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็เห็นคนขอกันมาเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆมันอยู่ที่อารมณ์ด้วยในการเลือกหนังเนี่ยครับก็เลยทำให้ไม่ได้หยิบเอาเรื่องนี้เนี่ยมาทำให้ฟังกันสักทีแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาอันดีแล้วล่ะที่เราจะได้นำเอาไพ่ทะลอนเลยมาสปอยให้กับทุกคนได้ฟังกันจะบอกให้ว่าหนังเรื่องนี้มันมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กครับและก็เป็นหนึ่งในหนังที่ผมโคตรจะกลัวเลยกลัวงูพอโตมาแล้วได้นั่งดูก็ถึงกับรู้ว่ากูดูไปได้ยังไงวะเนี่ย แล้วถ้าเรื่องนี้มีคนชอบและผลตอบรับดีเดี๋ยวจะนำภาค 2 มาสปอยให้ฟังกันต่อแต่สำหรับตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กันก่อนฟังสปอยกันด้วยนะครับคำเตือนเอ้ยเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย และเรื่องราวของไพ่ทะล่อนเหลออสูรฉกทะลวงโลกมันเริ่มขึ้นเมื่อมีเครื่องบินสินค้าได้บรรทุกสัตว์ลึกลับตัวหนึ่งบินข้ามน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาและแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือไอ้เจ้าสัตว์ตัวนี้มันดันหลุดออกมาเป็นอิสระกลางอากาศก่อนจะเข้าจู่โจมทั้งคนควบคุมและนักบินจนทำให้เครื่องบินทั้งลำนั้นพุ่งไปหม่งโลกจนเกิดเป็นรูโบและเหตุการณ์นั่นเองก็ทำให้ตัวของมันหลุดออกมาและมุ่งตรงเข้าไปหาสองสาวที่กำลังตีชิงชวิงชวิงกันอยู่ในแคมป์ส่วนตัวกลางป่าและเข้าขยำเธอทั้งสองอย่างเหี้ยมโหดและเช้าวันใหม่ก็มาถึงไอ้เจ้าหนุ่มจอห์นนี่ก็กำลังทะเลาะกับพี่ชายณที่โรงงานผลิตสารเคมีของพ่อตัวเองโดยข้อหาที่เขานั้นดันไปสร้างความเสียหายให้กับสารเคมีจนโดนปรับเป็นจำนวน 5,000 ดอลลาร์พี่ชายของเขาเลยโกรธมากจอห์นนี่จึงไม่รอช้าขอตัวออกไปเที่ยวกับเพื่อนสนิทก่อนก่อนที่เขาจะรีบวิ่งหนีไปและที่เขาต้องรีบไปเนี่ยก็เพราะว่าเขานัดกับแฟนสาวที่มีชื่อว่าคริสตินก็กำลังรอพวกหนุ่มๆอยู่ที่สระน้ำหลังเขาพร้อมกับเพื่อนสนิทของเธอที่มีชื่อว่าเทริซาจนเมื่อทั้งสองหนุ่มนั้นมาถึงพวกเขาก็เล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานจนกระทั่งคริสตินนั้นไปเจอเขากับงูเหลือมตัวหนึ่งเธอก็แหกปากโวยวายเพราะกลัวงูขนาดใหญ่ <laughs> ใหญ่ขนาดนี้ใครจะไหวจนเจ้าหนุ่มจอนนี่เข้ามาช่วยเหลือเธอไว้ก่อนจะแบกงูทั้งตัวเพื่อโชว์เธอและบอกว่าไม่มีอะไรต้องกลัวแต่ในตอนนั้นเองนายตำรวจหนุ่มสุดหล่อของเมืองที่มีชื่อว่าเกรกก็เข้ามาขัดจังหวะการเล่นน้ำของพวกเขาเลยทำให้คริสตินเนี่ยโมโหมากเพราะนึกว่าเกรกนั้นจะมาหาเรื่องตัวของเธอกับเจ้าจอนนี่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยทั้งสองคนนั้นเคยคบกันแต่ว่าเลิกกันไปแล้วแต่เกรกก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยเขามาตามข่าวเรื่องของลิซ่าและงูตัวนั้นก็คืองูของลิซ่าใช่ไหมพวกผู้ชายต่างก็บอกว่าใช่ใครๆก็รู้ว่าลิซ่าชอบงูไม่น่าจะถามนะก่อนที่เกรกจะของงูตัวนี้คืนเพราะลิซ่านั้นค่อนข้างจะหวงมันและไม่นานเขาก็ได้รับรายงานว่าได้เจอศพลึกลับอยู่ที่ข้างป่าในสภาพที่เละตุ้มเป๊ะเหลือแต่กระดูกจึงทำให้พวกเรานักสืบนั้นพากันปวดหัวเพราะคิดว่าคนร้ายชนิดไหนกันที่บังอาจกระทำการอันโหดเหี้ยมขนาดนี้น้อยมันฆ่าแล้วก็เล็มจนถึงกระดูกเลย จนผู้เชี่ยวชาญชันสูตรนั้นบอกว่าที่ร่างกายเหยื่อมีกรดรุนแรงเจือปนอยู่ด้วยเลยทำให้พวกตำรวจนั้นต่างพุ่งเป้าไปที่โรงงานของไบรอันพี่ชายของจอห์นนี่นั่นเองจนเมื่อจอห์นนี่นั้นกลับไปถึงโรงงานเขาก็ต้องตกใจเพราะที่ห้องทำงานของพี่ชายนั้นมีเจ้าเก๊กและผู้ช่วยบุญอยู่ด้วยเมื่อสอบถามตัวของไบรอันเสร็จแล้วเขาก็ต้องการที่จะสอบปากคำไอ้เจ้าจอห์นนี่ต่อและยิงคำถามไปว่าเมื่อคืนนี้นายอยู่ไหนจอห์นนี่ก็รู้ทันทีเพราะก่อนหน้านี้เขาถามมันมาจากคนทำงานในโรงงานว่าพวกตำรวจนั้นมาเรื่องฆาตกรรมของลิซ่าเลยทำให้เขาแย้งไปว่านี่นายคงไม่คิดว่าฉันจะเป็นคนฆ่าลิซ่าหรอกใช่ไหมก็เลยทำให้เจ้าบุญเนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่ามันนี่แหละที่เป็นคนฆ่าลิซ่าแต่เก๊กที่ไม่อยากกล่าวหาเพื่อนก็ถามคำถามเขาได้ดีเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนว่าไปอยู่ที่ไหนมาบ้างจอห์นนี่เลยตอบกลับไปแบบแสบๆคันๆว่าฉันก็อยู่กับแฟนเก่าของนายยังไงล่ะทั้งคืนเลยแหละเจ้าตำรวจเก๊กเนี่ยก็ถึงกับหน้าแดงไม่ใช่ว่าแดงเพราะเขินหรอกนะแต่แดงเพราะโมโหสุดขีดถ้าไม่เชื่อก็โทรไปถามดูเองแล้วกันมีเบอร์เธอไหมล่ะนี่กูไปก็ได้เลยทำให้ในวันนั้นเจ้าเก๊กก็ไม่ได้อะไรกลับไปนอกจากความแค้นสุมใจตัดกลับมาที่บุรุษขายบ้านที่มีชื่อว่าเคนนี่เขาก็กำลังให้บริการสาวใหญ่สุดสวยณที่บ้านหลังใหม่ไฮโซสุดหรูโดยข้อเสนอซื้อบ้านวันนี้แถมฟรีผงซักฟอกรับรองว่ามันจะขยี้บ้านคุณจนสะอาดเอี่ยม
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับผงซักฟอกอะ
ก็เลยทำให้คุณนายเนี่ยเสนอตัวเองเพื่อลดค่าดาวเท่าที่ทำได้จนเคนนี่เนี่ยเกือบจะใจอ่อนทำให้ใช่เพราะเสียงตึงตังดังมาจากใต้ถุนก็เลยทำให้เขาต้องรีบลงไปดูและไปพบกับสภาพอันยับเยินบนรถสุดหรูของเขาโอ้ my god ผู้ใดมาทำให้รถข้ามันหมุนอุ้ยปุ้ยขนาดนี้ เจ้าเคนนี่ก็เลยพยายามตามหาต้นตอจนแทบจะทำให้เขาเนี่ยถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นกลับกลายเป็นงูขนาดเขื่องที่มีขนาดใหญ่ยาวมากกว่า10 เมตรโอ้ดูหัวมันสิและด้วยความที่หัวมันก็ใหญ่โตมันก็ใหญ่ก็ทำให้เคนนี่เนี่ยไม่สามารถต่อกรกับโคตรงูได้เสียงร้องจ้าของเขาก็ดังไปทั่วบ้านจนทำให้คุณนายต้องรีบวิ่งมาดูเธอก็ต้องร้องอู้หูอีกลายงูใหญ่เจ้าโคตรงูมันก็เลยตกใจหางสะบัดไปโดนหัวเธอกระจุยส่วนเจ้าเคนนี่ก็พยายามกระเสือกกระสนเพื่อหนีเอาตัวรอดแต่ก็ถูกเจ้างูพ่นน้ำลายกดใส่ร่างของเขาจนเนื้อย่อยสลายแหลกละเอียดเหลือแต่กระดูกซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานไอ้เจ้าจอนนี่ก็มาเคาะประตูเพื่อมาหาเคนนี่แต่สิ่งที่เขาพบนั้นก็คือทั่วทั้งบ้านนั้นมีแต่รอยเลือดจนพวกคนตำรวจและคนอื่นๆต้องเข้ามาเช็คสถานที่กันจ้าละวันและแน่นอนว่าจอนนี่นั้นต้องมาซวยตกเป็นผู้ต้องสงสัยโดยเฉพาะไอ้เจ้าผู้ช่วยบุญที่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันนี่แหละเป็นคนฆ่าแต่นายอำเภอก็เข้ามาห้ามไว้โดยบอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานห้ามปรักปรำคนอื่นเด็ดขาดเพราะสภาพศพเนี่ยต่างละลายเหลือแต่กระดูกไม่ต่างจากศพของลิซ่าโดยความที่นายอำเภอนั้นคิดว่าเจ้าฆาตกรนั้นจะต้องไปเอาน้ำกรดมาจากโรงงานของไบอันแน่นอนจึงทำการสั่งปิดโรงงานของไบอันชั่วคราวนั่นทำให้จอห์นนี่กับพี่ชายนั้นต่างทะเลาะกันอย่างหนักอีกครั้งเพราะเขาคิดว่าเรื่องทั้งหมดก็มาจากน้องชายเหมือนเดิมเมื่อเห็นว่าพี่ชายไม่ฟังอะไรจอห์นนี่ก็ประกาศว่าลาออกฉันจะไม่ทำงานให้กับพี่อีกแล้วก็จะรีบหนีไปซ้อมปั่นจักรยานและไปชนเข้ากับรถตำรวจของเจ้าเกรกที่ได้ขับมาแบบไม่ได้ตั้งใจแต่จอห์นนี่ก็ยังหาว่า สิ่งที่มันทำเนี่ยก็คือตั้งใจอยู่แล้วไม่ว่าจะทั้งเรื่องปิดโรงงานเรื่องที่นายมาเจาะแจ๊ะแฟนฉันแล้วก็เรื่องที่ขับมาชนรถจักรยานฉันจนพังอีกเลยทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะและต่อยตีกันเพราะเกรกนั้นพยายามอธิบายว่าตัวเขาไม่ได้ตั้งใจและสาเหตุที่โรงงานของนายปิดนั้นก็เป็นคำสั่งมาจากนายอำเภอไม่ใช่ฉันอ๋อและฉันจะบอกให้ถ้าไม่มีนายอ่ะคริสตินก็คงจะยังไม่เลิกกับฉันแกมันเป็นไอ้เพื่อนเฮงซวยที่ชอบตีท้ายครัวก็เลยทำให้ทั้งสองหนุ่มซัดกันนัวอยู่กลางถนนซึ่งกว่าจะปรับความเข้าใจกันได้ก็เล่นเอานอนหงายเหมือนกับหมาหอบแหกๆเกก็พยายามอธิบายว่าเรื่องทั้งหมดนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเมื่อจอห์นนี่ได้สติแล้วต่างก็พูดขอโทษด้วยเป็นวัยรุ่นมันก็งี้แหละมันร้อนอยากจะสั่งสอนให้มันรู้แล้วรู้รอดซึ่งในขณะทั้งสองคนกำลังปรับความเข้าใจกันอยู่นั่นเองไอ้เจ้าผู้ช่วยบุญก็ขับรถมาตามเกรกในเรื่องที่มีคนเจอศพละลายเหลือแต่กระดูกจนเมื่อเกรกไปถึงก็พบกับหัวหน้าหน่วยชันสูตรและนายอำเภอที่รออยู่ก่อนแล้วพวกเขาต่างก็กำลังงุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าฆาตกรคนนี้มันช่างเก่งและไร้ร่องรอยซะจริงเจ้าบุญได้ยินอย่างนั้นก็เลยยืนยันว่าเหี้ยมโหดขนาดนี้จะเป็นใครไม่ได้ต้องเป็นไอ้เจ้าจอนนี่อยู่แล้วนายอำเภอก็เลยเล็งเห็นว่าต้องจับไอ้เจ้าจอนนี่มาสอบปากสอบคำให้รู้เรื่องก็เลยออกคำสั่งให้เจ้าบุญจับจอนนี่มาซึ่งในขณะนั้นเขาก็กำลังอยู่กับเพื่อนๆและแฟนสาวอย่างคริสตี้เจ้าบุญก็พยายามไปจับและใส่กุญแจเขาแต่เกรกก็มาห้ามไว้ได้ทันแต่บอกให้จับไปเฉยๆก็พอแล้วคริสตินพอเห็นอย่างนั้นก็เลยเข้าไปหาเรื่องว่าเกรกเนี่ยทำตัวเป็นอันธพาลในคราบตำรวจนายแค่จับเขาไปในข้อหาที่เขาเป็นแฟนใหม่ของฉันแค่นั้นแหละใช่ไหมเจ้าเกรกก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับคริสตินได้ฟังว่าเขากับจอห์นนี่นั้นต่างเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วและที่เขากำลังทำอยู่นี่เพราะอยากพิสูจน์ว่าตัวของจอห์นนี่นั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคดีฆาตกรรมทางฝั่งของนายอำเภอเองก็ได้รับการติดต่อมาจากพวกหน่วยพิเศษ NSA ลับที่ได้มายื่นขออนุญาตจับตัวฆาตกรร้ายที่หลุดออกมาจากกรงเหล็กและขอให้พวกนายอำเภอและพวกตำรวจนั้นอยู่ให้ห่างจากพื้นที่เพราะพวกเขาจะถล่มมันด้วยอาวุธสงครามนายอำเภอเห็นอย่างนั้นก็เลยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวก NSA ไปโดยพวกเขาได้ทำการเตรียมอาวุธหนักหลายชนิดยิงเข้าไปถล่มในพื้นที่ที่เครื่องบินตกในแบบฉบับที่ปี๊ดปี๊ดปิ้ววีดวีดวิวจนพื้นที่แถวนั้นระเบิดระเบ้อไปด้วยไฟสงครามเมื่อเห็นว่าละลายป่าไปครึ่งหนึ่งแล้วพวกเขาก็ส่งทีมสำรวจเข้าไปเก็บกวาดก่อนจะไปพบว่าสัญญาณความร้อนที่พวกเขาจับได้นั้นเป็นเพียงแค่คราบของเจ้างูก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวว่าสุดท้ายได้ถูกโคตรงูนั้นหลอกเข้าให้แล้วซึ่งตัวของมันเนี่ยก็ได้ฆ่าพวก NSA ไปทีละคนสองคนจนหมดหน่วยนั่นรวมถึงหัวหน้าทีมสุดหล่ออย่างบาสก็ถูกโคตรงูฆ่าโดยการเอาปลายหางทิ่มไปที่กลางหลังดังปัก ตายหาคาที่พอดันไม่ฟังคำเตือนของดร.แอนตันผู้สร้างและเลี้ยงงูตัวนี้ขึ้นมากับมือแถมที่เจ้าโคตรงูไม่ทำอะไรดร.แอนตันนั้นก็เพราะว่าเขาได้พกงูตัวน้อยไว้กับตัวเปรียบเสมือนกับเครื่องรางของขลังที่ตัวเองนั้นรักและหวงแหนเป็นอย่างมากส่วนทางเจ้าโคตรงูเหลือมที่เป็นอิสระจากพวกหน่วย NSA แล้วมันก็ดันเลื้อยไปถล่ม ณที่บ้านของเทเรซาซึ่งเธอกำลังอาบน้ำอยู่ซะด้วย ว้าว แต่อย่าหวังอะไรมากไปกว่านี้เลย เพราะเทเรซานั้นไม่ใช่หมู เพราะถึงแม้เธอจะกลัวงู แต่เธอก็สู้กับมันยิบตา โดยการปาเป็ดเหลืองใส่หน้าของมันจนติดคลีจนทำให้เจ้าโคตรงูเนี่ยถึงกับมึนดาวขึ้นหัวเพราะติด stun เธอเลยอาศัยจังหวะนั้นรีบวิ่งจีออกมา ส่วนเจ้าแฟนหนุ่มเพื่อนของจอนนี่นั้นมัวแต่งง ก็เลยถูกเจ้าโคตรงูงาบไปแดกแทนเทเรซาที่ขับรถแง้นหนีออกไปได้ไกล แต่เจ้าโคตรงูก็ยังเลื้อยไหวติดตามเธอไปไม่คาดสายตาโอ้โห พูดเป็นกอเลยกู ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าโคตรงูมันก็ตามทัน ก่อนจะงาบไปที่ล้อหลังของรถจนพัง แต่เทเรซาก็ยังรอดไปได้กับผ้าเช็ดตัวผืนเดียวของเธอ วิ่งจิ้ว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 ไปหลบหลิวอยู่ในซอกหินขนาดเล็ก จนเจ้าโคตรงูเนี่ยทำอะไรเธอไม่ได้ แต่สักพักมันก็หยุดโจมตีเทเรซาไปซะดื้อพอดันได้ยินเสียงแตรรถดัง
ปีนปีน
ซึ่งฝีมือก็คือคริสตินและเจ้าหนุ่มจอนนี่ที่ดันตามมาเห็นสภาพรถของเพื่อนพังยับเยิน แต่โคตรงูที่ไม่รอช้ามันจึงรีบเลื้อยเข้าไปหาสาวคริสตินอย่างรวดเร็ว และพอเธอเห็นขนาดของมันเนี่ยก็ถึงกับร้องอู้หูอีกคน งูส้นตีนอะไรทำไมใหญ่จังวะ แต่ว่าช่างเถอะนะเพราะนอกจากมันจะใหญ่แล้วมันยังดูดุอีกด้วย ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งหนีไปแอบยังที่ท่อน้ำทิ้งเก่า และไปพบเข้ากับด็อกเตอร์คนหนึ่งที่นั่งตัวงอและบ่นพึมพำพึมพำพูดไม่ได้ศัพท์จัดไปกระเดียด
เอริปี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 อะไรอะไร
ลุงแม่งพูดภาษาบิยอนกับกูซะอีกจนแกได้สติขึ้นมาเลยบอกว่างูงูงูใหญ่ๆจนฉับพลันเสียงปังก็ดังหน้าประตูตอนแรกก็คิดว่างูแต่ที่ไหนได้นั่นคือเทลิซาที่หนีเข้ามาหาพวกเขาได้อย่างปลอดภัยและที่นี่เองจอห์นนี่และพวกสาวๆก็ได้รู้ความเป็นมาของเจ้าโคตรงูที่ถูกนักวิทยาศาสตร์อย่างดรแอนตันสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพไม่มีอาวุธประเภทไหนสามารถฆ่ามันได้จอห์นนี่ก็เลยบอกว่ามันยังไม่เจอระเบิดนะสิและที่นี่ก็มีอาวุธครบมือคริสตินเลยคิดที่จะฆ่ามันที่นี่เพราะเธอไม่อยากให้โคตรงูนั้นหลุดไปยังเมืองพวกเขาจึงได้วางกับดักระเบิดเป็นจำนวนหลายตันอยู่ที่ท่อน้ำทิ้งนี้ก่อนจะให้จอห์นนี่ออกไปล่อไอ้เจ้าโคตรงูให้เข้ามาในรูเพื่อขังมันไว้ซึ่งจอห์นนี่เองก็ทำได้ดีเขาปีนขึ้นไปปากท่อและตะโกนร้องโวกเวกโวยวายเพื่อเรียกให้ไอ้เจ้าโคตรงูมาหามึงมาเลยมาไอ้จะขยี้ให้แหลกคือซึ่งไอ้เจ้าโคตรงูมันก็รับคำท้ามาจริงๆคงเพราะอยากรู้ว่าจะขยี้ให้แหลกคือนี่มันเป็นยังไงจนสุดท้ายโดยความช่วยเหลือจากเกรกจอห์นนี่ก็สามารถหลอกไอ้เจ้างูเข้าไปในท่อได้และเขาก็หนีออกมาได้ทันก่อนจะร่วมกันกดระเบิดดังปิ๊บแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดร.แอนตอนก็รู้ดีว่าระบบระเบิดด้านในคนขัดข้องเขาจะเป็นคนอาสาไปจัดการเองก็จะฝากฝังให้เทเรซาดูแลเจ้างูน้อยให้เขาด้วยนะ
วิน่ารักอ่ะ
แต่เมื่อดร.แอนตอนลงไปเปิดระบบแล้วเสียงระเบิดนั้นก็ดังขึ้นพร้อมกับไอ้เจ้าโคตรงูที่ดันพังกำแพงออกมาเฉยเลยอ้าวโดนระเบิดไปขนาดนี้ยังไม่เป็นส้นตีนอะไรอีกทุกคนจึงรีบหนีขึ้นรถและหาว่าจะทำยังไงกับมันต่อคริสตินก็นึกขึ้นมาได้ว่าโรงงานของพี่นายยังไงเหรอจอนนี่ที่นั่นมีกฎกัดกร่อนแรงสูงอยู่มันละลายแม้กระทั่งโลหะไม่ใช่เหรอก็เลยทำให้ทุกคนได้เห็นด้วยกับแผนนี้และล่อให้เจ้าโคตรงูเนี่ยไปยังโรงงานนั่นซึ่งตัวของมันก็ตามไปจริงๆจนทั้งไบอันและพวกคนงานต่างก็วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเพราะว่าไอ้น้องเวรดันลากงูเข้ามาในโรงงานโอ้โห ยวุ่นวายกันชิบหายและคราวนี้เจ้าจอนนี่พอเห็นว่างูเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หลอกง่ายซะจริงนะมึงก็เลยเอาไม้หน้าสามไปฟาดหน้ามันก็จะสั่งให้ทุกคนไปเตรียมการเต้าโลหะเดี๋ยวพี่จะล่อมันไปที่นั่นให้ซึ่งไอ้เจ้าโคตรงูเองมันก็เก่งใช้ได้พอมันตามฟัดตามเหวี่ยงกับจอนนี่จนทำให้คนอื่นๆนั้นสามารถเซตกับดักได้ทันเมื่อคริสตินวิ่งมาดูแฟนหนุ่มก็พบว่าจอนนี่นั้นกำลังจนมุมพอดันไปต่อยหน้าเจ้างูจนยุบมันก็เลยพยายามฉกเขาไม่เลี้ยงคริสตินจึงจัดการกระโดดถีบท้องมันไปเบาๆพอเห็นว่ามันอ้วนพีดีน่าจะนุ่มเลยทำให้โคตรงูเนี่ยหันมาไล่งาบเธอแทนแต่เก๋ก็ใช้ปืนลูกโม่มายิงช่วยเธอจนหมดแม็กทางเจ้าโคตรงูเองแทนที่จะไปไล่คนยิงก็ดันไปไล่ไอ้จอนนี่ซะงั้นเพราะข้อหากล้ามใหญ่กว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆจอนนี่สามารถล่อตัวของมันมาลงบ่อละลายโลหะได้ก่อนที่เขาจะซัดหน้ามันไปอีกหลายดอก <laughs> เจ้างูเอ้ยสู้กับสายลับแม่งเป็นโคตรนักฆ่าแต่พอมาสู้กับวัยรุ่นขี้หมาแม่งกลายเป็นกระสอบทรายจนสุดท้ายตัวของมันก็ท้องแตกตายจนไส้ทะลักเพราะทนแรงกัดกร่อนของกรดละลายโลหะไม่ไหวจนมันตายคาที่และเรื่องราวของโคตรงูตัวนี้ก็จบลง เอาล่ะก็ถือว่าทบทวนความทรงจำในวัยเด็กกันไปก็แล้วกันเพราะว่าผมในตอนนั้นเนี่ยยอมรับว่าดูไม่รู้เรื่องและที่ดูก็เพราะอยากจะดูงูใหญ่ยักษ์แค่นั้นเองก็เลยทำให้มีความรู้สึกอบอุ่นในตอนดูอยู่นิดหนึ่งผมก็เลยขอตัดสินว่าเรื่องนี้ไม่ได้แย่หรอกครับผมค่อนข้างชอบเพราะความคลาสสิกของมันนี่แหละและเพื่อนๆน้องๆคิดเห็นกันยังไงอย่าลืมเม้นต์กันไว้ที่ใต้คลิปนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
รักเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเราไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้ชายมากมายมาลงไม้คนอย่างเธอฉันไม่เอาหรอก